สวัสดีจ้า สวัสดีบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วเนาะ ว้าน้ำลดแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศก็เริ่มเย็นละ มื้อนี้ก็ มายกยอคือเก่าจ้ะ แม่ยกดิ ยอนี่สิบ แม่สิบซอกหรือสิบสองซอก ยอยอใหญ่นี่สิบสองซอกเดี๋ยวจ้ะ น้ำก็ลดละลดไว้จังน้ำก็ได้ ไปแล้ว ปรากฏ ปรากฏ
โคตร
แม่นบ่ ติ
ปลาหันน้อย
ปลาอะไรอะ
ปลาถวายน้อย
ปลาสวายน้อย <laughs> เอาจากเราเบิ่งไกลๆแต่ว่าปรากฏ เดี๋ยวไปเบิ่งตรงหุ้นกันเด้อ สวัสดีครับยังรีวาย
สวัสดีครับ เด็ดเด็ด
ไหนไหน อ๋อ สร้างได้ตัวน้อยน้ำน้อยก็ได้ตัวน้อยอยู่สิ
มือหั่นได้โตเป็นสามโลติ
อันได้เห็นกินอย่างหมกยังนะ
ยัง
มาดามบอกหมก
เอาเวลาได้ไปหมกคักเอ้ย เกือบเกือบ สบายน้อย มาแต่สะได้เนาะเนี่ย
ถวายหรือปลาที่ผู
จาก
ไม่มีส่งโอ้บ่แม่น
ปลาอะไรล่ะ
ปลาที่ผูปลาหั่นเจียงฟองพังไหลฮะ
ปลาเทโพ
อืม ปลาสบายก็เป็นนี้
วันเราแม่เกิดตรงนั้น
เอา ลืมเอายอลงตา นี่
ขอไปพูดนะ
หอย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 สะพานอีตกอีตกสะพาน สุดคือดอกแค่ละมื้อนี้
ลองเปิด เอาเป็นดอกนี่เอาดีดีมาใส่บนกระเมียนปลาแบบนี้
ท่านั้นแม่ยังเป็นไม่กี่เมาไหวเป็นทันจิโร่ แม่มันยังกี่เมา
บ่หัวใหญ่ใส่กางเกงกระดอกเสื้อกระดอกว่ะ
ดอกดีว่าคนละสีอะสีเดียวกันหนาวก็ดี
ไหวบ้านกัน
เดี๋ยวแม่ไปดูปลาตรงนี้
ว่าท้ายกลางคืนเนี้ยหัวบรรณหัวม่อนหัวเลย
ตอนคืนเขาว่าปลาฮึกจังก็พี่น้อง ตักแค่หนึ่งสี่โลห้าโลแต่ว่า บ่ไหวยุง บ่กลซีนะ ข้างแม่น้ำเดี๋ยวบ่ เสียบดำคึกมึกเลยเว้ย
แผลแผล
วะปลามันเล่นน้ำอยู่ตรงวะ
ตอนมาเข้าเรียนนะฮะ
มื้อนี้บ่ค่อยมีคนเอายอลงเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันลดไหล ก็มีบ่บ่กี่บ้านที่มา
ทางคุณเอาลงทางคุณคุณคุณ
เนี่ยโอ้โห ได้ปลาตะเพียน
เพี้ยนอะไรเพี้ยน
โอ้ ด่างน้อยๆตัวบักใหญ่แฮะบัดด่างใหญ่ได้
ติดข้างหูพอดีเอ้ยข้างหูยอพอดี
เอาไป
ยัก
ของเฮาเด้
ให้แต่ปากตัวน้อย
ปลาน้อย
ว่า
เอาเอา
<laughs> สองตัวลง
มีตัวใหญ่ตัวนึงมีตัวน้อยตัวนึง มีปลากระดิ
น้อยหาซื้อได้ปะนั้น
มีปลากระดี
เอา
เอาออกมา
ปลากระดี
เอาก็เอา
มีปลากระดีและปลา
ว้า บ่เครื่องโลหุ่นที่นะปลาตัวหันนะ
ตัวบักใหญ่ ตัวน้อยๆนึงอ่ะ
ติดข้างหูยอดัง
โอ้ทำกระสังไม่ด้วยนะ มานจังนะเนาะ
นี่ พอสิเอาปลาขึ้นแล้วจ้ะ สามกระสัง
อืดโอ้ไหวบ่จะแดง
บ่ไหวยกบ่ไหว
เจ้าบ่มาซอยค่อยอ่ะ
ตัวเชี่ยวตกน้ำดิ <laughs> ว่า
ขึ้นมาก่อนอีก
อึด
อืด
กูคัน
สองคนดึง
แม่คันนี้ทำไมต้องใช้สองคนเนี่ย
หนักอ่ะ
มันหนักลูก
งานน้อยๆตีไว้บทถึงชัดแจ้งเลย
ไป
เดี๋ยวเกาะเชือก
ติดก็
ปูออกมาแล้วครับท่าน
ว่ะอีปูไต่ดมๆลงสะพาน พำ
อีกูไต่ดมดมอีหลมอีหลมไม่ไต่กูกู
เอารีไวเอาผ้าอัน
ไปเอากระสอบมาไว้ปลูกปลา ไปกระโดดนี่เบิด
ครึ่งเดียว
โอ้สาวนะดูเนี่ยปาก
อีกครึ่งหนึ่งเอาเอาใส่น้ำมันคือเก่าติ
กูแม่ปลารถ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 
เอาไปปิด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 
เอาปิดปิดปิดโดดออก
เดี๋ยวละ
เอาเพื่อนเอา
แม่ปลารถเนี่ย
เอาตักปลาให้
ไหนอ๋อ
เนี่ย
มือปลาขยงข้างลายเด้อ
โอ้โห นี่ไงช่องตัวเลยช่องตัวนี่ช่องตัว
ปลาโลด
มีช่องตัวมีช่องตัว
ปลาไข่แยงใหญ่ แม้ปลาไข่แยงนี่คือมีตัวใหญ่ตัวน้อย
แม่ปลารถสองตัวเลยปลารถสองตัวเลย
เมื่อวานนี้ปลาไข่แยงอะไรก็เหาะที่ว่าคีบมันยาวๆ
ป่าเทโพป่าหันหัวดเจ้า
ปลาเทโพ
เออ คือป่าขยงที่หัวยาว
นี่ไงมีช่องตัวหนึ่งสอง
อืม โอ้ปลาโลดหลายตัวอยู่
ยำออก
ปลาแค่สองตัว
ปลากดปลากดอันนี้ปลากด โอ้ย อุ้ยออกแล้วออกแล้ว คุบคุบคุบ
น่าจะจับไปว่าเดินในเด้อป่าขยงเด้อ
คุบคุบคุบ เอา
จับหาง
เอาไปแล้ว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  กำโตมันเลย
เออเอากิน
เร็วๆตัวอื่นนี่ออก
อ่ะ
เออ
เก็บ ไปล้างมือคน
ไปล้างมือไป เอ้าปลาโดดออก
วางรถอย่างนั้นแหละทับหัวนี่
แม่หมาอยากเล่นเบ้าจังเลย
วางแล้วมันทับหัวมันวะ เดินเมาได้อย่างเข้ายังบ่ได้เกี่ยวข้าวกันเลย
ไปวิ่งชนะเลยน้ำไม่ได้ขี้ตุ่มอ่ะ
เอาอะ เอาอันไหนวิ่ง ย่างมาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่ บ่ได้ได้อยู่ตัวน้อยๆบ่ทันมันตัวใหญ่ก็ได้โดดออก
มาอุ้ยปากคนล้านหลายจังนะ
มันก็เอาขึ้นแล้ววะ มีแต่ยอ เกินร้อยเนาะแม่ตั้งแต่ห่างเข้ามา
โอ้ยจะไปนับร้อย
ติ
เป็น สองร้อยอยู่บุญแต่ใช้ปากทาง
อุ๊ย
บ้านไทยพวก
ต่ำมีบ่นะ
มันนั่น
อืม
ไอ้ตักเลยไอ้ตักเลยไอ้ตักเลย
สองตัว ตอนมาทายปลาตะเพียนคือโดดออกเอ้ย คือบ่โดด
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ตะไบติดยอเต็นะวะ
อยู่ที่ไม่เดี๋ยวนะลูกนะมา อีนวลนวลนะปลาเขาได้เป็นห้ามห้ามแต่ปลาข่าวปลาหันบักนั้นได้ลูกเคย ได้รัก เคยมายก
ไป อืมแล้วเราก็เอาใส่กระสังไว้ อันใดปลาใหญ่ ฮะ เบิ่งดิ พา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  โอ้ ปลาคอใหญ่ คอใหญ่ก็มีเอาลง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  ย่อลงนั่นล่ะ เบิ่งพี่น้อง <coughs> ปลาซิว เต็มเลยวะ ปลาซิวลอยหัวแต่อีเฮ็ดจั่งใดของแม่ ตัวบักใหญ่เลยวะ พาม เดี๋ยวตัวเดียวรอดเบิด ลง
พวกเขาไม่ใช่ดีนะ ต้องมากินนะเพลงชั่วตัวป่าแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งพ่อกับแม่อันแยกปลาก่อนจ้ะ คัดแยกปลาติ
อืม
ไปเอง
นี่ไงยายตัวนี้ นี่
นี่นะเฮอปุ้งปุ้งปักกุดฮอดอกก็มาคืนนะ
เอาตรงนี้ด้วย ให้แม่จับ
จับหยัง ลูกปลากดก่อนนะ
เอออีพอปักไว้เพื่อนนี้ให้ตายอ่ะ
นี่นี่นี่ลิ้นเร็ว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 
ลูกกดอันนี้เลยปลาขะแยง
บ่หักขาก็ดีเนาะ
เอาปลาหันออกเลย
อยู่เลย
นี่ไง
แต่แน่เนี่ย
นี่ไงตัวเด็กตัวนึง
นี่ เอาปลาขี้เหียให้พี่น้องเบิ่งก่อน
นี่นี่ตาตรงเนี้ย
เนี่ย เดี๋ยว
ทับทับทับ
เนี่ย
ไอ้ตาปลาทหาร
ปลาขี้เหียแม่นบ่แม่
ไป
อืม
นั่น
นี่ แล้วก็ปลาขาวหางแดง
ไปคุยกันอย่างนี้
เอาคุยหาตัวเนาะโอ้ งามจังวะ
ปลาที่เขานิยมกินกัน
โอ้ยกะก้างหลายคือเก่าหั่นน่ะ
เอา
ก็มักแต่
เอาเขาว่าลูกค้าว่าเซฟก็เซฟเท่านั้นเนาะ
กลางมันบ่ได้ อยากมา
เอาเทออกทำไม
งามจังวะ
เอาไปยกยอ
น้ำตาขึ้นมาเริ่ม
เดี๋ยวดูดูดู
ปลาตะเพียนคือบ่โดดยังของตาหั่นแน่ตึงไง
ตึมตึม
มันมาเป็นเฮียเทียงหันยกประทันแต่ปลาตะเพียนรถโดดอยู่
ปลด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 
โอ้ปลารถปลรถย้ายทันเมื่อนั้น มันเริ่มหนาวเริ่มนั่นนะ
มันสิรอดก่อน เร็ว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 
โอ้โอ้ย ปลาเศรษฐกิจ <laughs> สามสิบบาท
ขีดละสามสิบบาท ถ้าโตใหญ่ๆได้ก็ตกตัวละสิบกว่าบาท เออได้แล้ว
เออ
ยานมันรอดนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
พอดีได้มาให้เซนสาม มึงคันเมื่อคืนเมื่อสุด
อากักรอเอาอยู่ก่อนล่ะ
เด้อ
ว่าตอนแรกว่าน่าจะถึงเมื่อวานนี้ มันก็แล้วแต่ขนส่งนี่มั้ง เอาลง เอาลงก่อนเถอะคุณแม่
โอ้ยทำไม่ได้
มีหยอหน่อย เอฟเอฟต้นไม้นี่
รอดเวลาหายสองเดือน
ตอนน้ำตอนน้ำหลายๆหันเพิ่นทึกอยู่จ้ะ อย่าพี่น้องตอนแรกอะ น้ำนี่ท่วมสะพานนี่เลยเด้ ลดไปจังละวันสองวันนึง สองวันหนึ่งบ่แม่น้ำลดปานนี้
เมื่อวานนี้มันจะได้ตรงนี้
เหยื่อสี่ตัว
นักกันโลดด้วยด้วยอยู่ละอีเหลง
ว่ะ อันนั้นก็ได้เฮ้อะว่ะ ตึงตึงตึง
เนี่ยบ่รู้ว่า
เหลือ
เดี๋ยวหน่อยก็ไป เออเก้าก้อนขายเยอะ เจ็ดร้อยก็ดีแล้ว
ได้ตัวสี่หรือห้า
อ่า
ว้าวสวยมาก เอาเอาใส่ เอาเอา อีกตัวหนึ่งนี่นี่ดิ
เออ ตัวบักแง่หลุดออกบ่คืนแล้วว่าที่จะ ไม่
ปลาสร้อยหน่อย ลูกมันพี่น้อง รู้ว่าบ่แม่นรถเบนซ์นะเจ๊
แน่
น่ะรถออกแล้ว
แม่
บอ
ว่าห้อยสับปก
ตกน้ำเพียนึงแล้วห้องนี้ตาย
ตายสองหมื่นสามหมื่นนะ
งมเฝ้างมให้ว่าอายุง เอ้ยส้มห่วงเลยดิมันไปยืนตายอะไรตรงน้ำฮั่นแล้วจัน
เมว่าหลายเที่ยวแล้วเสือเผลอ
ลงไปทำอะไรในน้ำก็ไอ้ส้มมา เจอห้อยตัวเดียวจุ้มก็
คุ้มค่าบ่ละหอยตัวเดียว เอาไปไปหำปลามันจะพอแล้ว พอ
เอารอ
ค่ะ
รอเอาตัวใหญ่จากโบกก่อน
อืม ตัวใหญ่ตัวน้อยช่วยเป็นเด้อป่าว่าจะน้อยๆบ่มันสิ
อีกบาทหนึ่ง ทำไปหอมจังได้ค่ายดี
ร้อยเก้าร้อยนะ ยังได้เปลี่ยนได้สบาย คืนก่อนเป็นตัวใหญ่ป่ามือนึงกับป่าตะเกียน ยังไม่ถึงคืน อ่าน
นั่น
อ่าน
ไปแล้วไปแล้ว
นั่นโอ้ยได้อีกอะจะตายเนาะโอ้ โอ้
นี่
เนี่ยจะโดนยกเนี่ยโค้งหักนี่นะจะโดน
<laughs> ลองดิอายุ ลองโบกดิ
ถ้ามายกเข้ากับลาด
หน้าห้องจงยุบ
ของรัฐท่านชิวๆ
นี่ ดูดิ ดูดิ ตัวใหญ่ตัวหามเลย ว่ะ
โอ้กูอยากให้มาดูอันตอนเจ็ดอีตองเนาะหายตองหูอีตองเนี่ย
พอยกเลยปลาคอ พอมาตัก เปลี่ยนยอไหมจ้ะพี่น้อง ยอหั่นขี้ยามันติดหลายแล้วมันหนัก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ คิดฟ้าไปซื้อวะ
เราคือมันสั้นใช่ละอันที่ตักอะ
ยาวไหลก็เกะกะ เอาแล้ว เออ
นี่
ช่อน มาออกมา
ดูดิดูดิดูดิ ว้า ตัวบักไง
ไปป่าเลยปะทอนนะ
พ่อกล้าให้พ่อไปใส่เองบ่
อืม บัว
<laughs> หลุดบัวดิไหน
มา ออกมา
ไอ้หยังแม่ บอต้องเป็นปลาดุกครึ่งอร่อย ทำน้ำยา มันจืดปลาคอ
จะมือยังไง เย้ตามาเอาตา
จ้ามื้อนี้ผู้สาวไหลมกะลากันไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า